สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องตั้มอีซูซุดีเซลนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้มาใน playlist ของ Isuzu Insight ครับผมมีข่าวมาแจ้งมีข่าวมาบอกแว่วๆมานะครับว่า มีรถใหม่มานะครับ Isuzu เปิดตัวรถใหม่แล้วนะครับก็จะเป็นรุ่น Elegant นะครับแล้วก็จะเป็นตัว M นะครับจะใช้ชื่อรุ่นว่า Smart นะครับก็คือจะเป็นรุ่น M Auto Smart แล้วก็ Elegant Auto Smart อีซูซุเปิดตัวใหม่แล้วนะครับก็เอาเป็นว่าคลายความสงสัยคลายความกังวลของลูกค้าทุกคนว่าทำไมรถถึงหายไปไหนรถช้าจังเลยนะครับก็เรียกได้ว่าใครที่รอรถอยู่ก็ใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้วกันนะครับออกจากทีมรอไปเลยนะทีนี้พอรู้อยู่แล้วว่ามันมีรถตัวใหม่เข้ามาเป็นรุ่นของเราเนี่ยออกจากทีมรอได้เลยเอาวันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็จะมาแนะนำเบื้องต้นให้นะครับว่ารุ่นไหนเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับรุ่นใหม่นะครับใช้ชื่อว่า Smart นะครับถ้าเป็นรุ่น M ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า M Auto Smart นะครับ สามจุดศูนย์ ก็จะเป็น สามจุดศูนย์ M Auto Smart นะครับ ราคาจะถูกกว่ารุ่นเดิม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็จะมีค่าสีเพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดพัน เหมือนเดิมก็คือว่าถ้าเป็นสีขาวมุกนะจะเป็น เจ็ดพัน นะครับเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าราคาจะถูกกว่ารุ่นเดิมเนี่ย หนึ่งหมื่น บาททุกรุ่นนะครับรวมถึง Mu X Elegant ด้วยนะครับผมเป็นรุ่นใหม่ Smart นะครับราคาก็จะลดลงมาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับจาก หนึ่งสามห้าเก้า ก็จะเป็น หนึ่งสามสี่เก้า นะครับซึ่ง สามพัน ก็เป็น หนึ่งสี่ศูนย์สี่ ก็จะเหลือ หนึ่งสามสี่เก้า หนึ่งสามเก้าสี่ โทษทีครับก็เป็นสีขาวมุกเพิ่มขึ้นมาอีกเอ่อ หมื่นสองพัน เหมือนเดิมนะครับส่วนรุ่น M ตัวนี้มีอะไรเพิ่มฟังก์ชันอะไรเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้คร่าวๆแล้วกันนะครับจากที่ดูจากในแคตตาล็อกแล้วนะครับภายนอกยังดูเหมือนเดิมนะครับไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งรูปทรงหรือดีไซน์นะครับลูกค้าบางคนบอกว่าเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ไหมน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับจากที่ดูจากในแคตตาล็อกแล้วกระจังหน้ายังดูเหมือนเดิมไฟยังดูเหมือนเดิมนะครับไฟท้ายก็ยังดูเหมือนเดิมนะครับด้านหลังดูเหมือนเดิมทุกอย่างเลยล้อก็จะเป็นขอบสิบแปดเท่าเดิมเหมือนกันนะครับภายในจากที่ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นรุ่น M Smart นะครับเห็นไหมรุ่น M Smart นะครับเบาะหนังจะเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับหน้าจอเก้านิ้วเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เอ่อเป็น Built-in Navigator ด้วยนะครับมีแผนที่แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับทุกอย่างเหมือนเดิม Air ก็เป็น Auto เหมือนเดิมส่วนสีเนี่ยก็จะมีทั้งหมดหกสีเท่าเดิมตัวเดิมแบบเดิมทุกอย่างเลยนะครับแต่ราคาถูกลงเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆว่าราคาถูกลง หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่า ทุกอย่างยังเหมือนเดิมดีไซน์เหมือนเดิมสีมีหกสีขาวดำเงินบรอนซ์ส้มนะครับตัวนี้น้ำเงินด้วยนะครับเออหกสี อุปกรณ์ความปลอดภัยที่ให้มาทั้งหมดยังดูเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่าจะตัดไป สอง อันนะครับ จะตัดระบบความปลอดภัยไป สอง อัน ซึ่งตัดอะไรออกไปนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำท้ายคลิปให้ฟังแล้วกันนะครับ Elegant ยังเป็นเหมือนกันนะครับผมเป็น หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ Elegant ใช้คำว่า Smart เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นรุ่นแยกไม่ใช่รุ่นแรกหรอก ไม่ใช่รุ่นแยกก็คือว่าเป็นรุ่นที่ทำเพิ่มขึ้นมาแล้วกันนะครับ ลดออกไประบบความปลอดภัยอีก สอง อย่างหายไปเหมือนกันนะครับ รูปทรงจากที่ดูแล้วนะครับล้อขอบ สิบแปด ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเหมือนเดิม กระจังเหมือนเดิมทุกอย่างสีเสือดีไซน์ทุกอย่างไม่ได้มีการ minor change ใดๆทั้งสิ้นเหมือนตัวกระบะรุ่น M นะครับไม่ไม่มีการ minor อะไรเลยนะครับ ภายนอกภายในนะครับ ก็ยังดูเหมือนเดิมสีน้ำตาลเหมือนเดิมทุกอย่างหน้าจอ ขนาด เก้า นิ้วนะครับเบาะยังเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับพวงมาลัยด้านข้างดีไซน์ทั้งหมดทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับแอร์ก็ยังเป็นแยกซ้ายขวาเหมือนเดิม แล้วก็กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เหมือนเดิมทั้งสอง อีซูซุเนี่ยทุกรุ่นเนี่ยแอร์จะกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็คือว่าจะเพิ่มให้การหายใจสะดวกขึ้นนะครับ รุ่นเหมือนเดิมสีก็ยังเป็น หก สีเหมือนเดิม Elegant นะครับ หนึ่งจุดเก้า Elegant Smart แล้วก็ สามจุดศูนย์ Elegant Smart จะมี หก รุ่นเหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่ หก รุ่น หก สีนะครับ หก สีเหมือนเดิม ระบบความปลอดภัยก็มีเพียบเหมือนเดิม แต่ว่าตัดออกไป สอง อันคืออะไรบ้างนะครับ หนึ่ง Blind Spot Monitoring ก็คือตัวนี้ลองสังเกตนะ ถ้าเป็นตัว Top Ultimate หรือว่า Elegant ตัวก่อนๆ จะมีมุมเอ่อจะมีที่ไฟไฟสีส้มทางซ้ายมือที่กระจกมองข้างนะครับ ไฟตัวนี้แหละครับ ตัวเตือนเวลามีรถขับผ่านเข้ามานะครับ แต่แต่รุ่นใหม่เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ ไฟจะไม่มีแล้ว จะไม่มีไฟสีส้มตรงกระจกแล้วก็จะเป็นกระจกเปล่าๆเลย จะไม่มีไฟแล้วนะครับ ตัวนี้ที่เอาออกไปหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวก็คือว่าตัว Rear Cross Traffic Alert ก็คือตัวนี้จะสำหรับเตือนเวลาถอยรถ เวลาเตือนเวลาจุดอับเงี้ยครับ เวลาเวลาเราถอยรถแล้วมีรถมามันจะเตือนใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเขาเอาออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง ตัวหลักๆที่เอาออกนะครับ แต่ทุกอย่างระบบความปลอดภัย ภายนอกภายในดีไซน์ทั้งหมดยังดูเหมือนเดิมทุกอย่าง ส่วนจะวางขายตอนไหนและเปิดตัวตอนไหนเนี่ยน่าจะเป็นเดือนพฤษภานี้แล้วนะครับ ไว้รอ confirm จากทางตีเพชรแล้วมีรถตัวจริงมาโชว์เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วจะมาอัดคลิปให้ดูแล้วกัน ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามไว้ยังไงเดี๋ยวถ้ามีข่าวข่าวจะอะไรจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ